พอเริ่มงานวันแรกนะคะ นางเจอหน้ายายดาว นางก็เริ่มมีปฏิกิริยาว่าสั่งงานยายดาวทันทีว่า เธอต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ เธอต้องทำตรงนี้ให้เขาก่อนก่อนเด็กจะมา เด็กจะมานี่ เธอต้องทำเสร็จก่อน8โมงเช้า เธอต้องเริ่มงาน6โมงเช้า จน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องมาดามเมียฝรั่ง in Sweden ที่น่ารักและเคารพทุกท่านนะคะ ก่อนจะไป ติดตามยายดาวเล่าเรื่องอะไรนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายดาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ วันแรกที่ยายดาวไปทำงานนะคะ ยายดาวก็ยังไม่เข้าใจระบบงานอยู่ดีนะคะว่า หลังจากที่เราพักร้อนไปประมาณ1 เดือนก็ว่าได้เนาะ ที่ยายดาวมาเล่นกับพี่น้องอยู่นะคะ ยายดาวหายไปประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าหลังจากนั้นยายดาวก็ไม่เข้าใจระบบงาน เพราะว่าเวลาเราพักร้อนเราจะไม่สนใจเรื่องงานอยู่แล้วถูกไหมคะเราก็จะคิดแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องภาระหน้าที่ของเราที่บ้านที่จะดูแลสามีและลูกๆ แล้วก็ take care บ้านนะคะ ยายดาวไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องงานนะคะ เวลายายดาว semester หรือว่า holiday นะคะ พอดีวันนั้นวันแรกนะคะไป จำได้ไหมคะ เพื่อนร่วมงานที่ ยายดาวมีปัญหากับเขา ตั้งแต่คลิป ก่อนๆโน้นนะคะ นางก็พูดอีกแล้วค่ะ เพราะว่า นางไปทำแทนยายดาวนะคะ ช่วงยายดาวพักร้อน ก็โอเคก็เหมือนกับคลิปนั้นที่ว่า นางไปเอากุญแจแล้วก็ ไปทักทายยายดาวแล้วก็เป็น คนที่น่ารัก หลังจากที่ว่าโดนตักเตือนมานะคะ แต่ ทีนี้หลังจากนั้นมานะคะยายดาวไปทำงานวันแรกนะคะ นางคือ ไม่รู้จักการใช้คำพูดนะคะว่าการที่เราจะพูดกับคนเนี่ยเราต้องพูดยังไงถูกไหมคะ ว่าเราจะเริ่มยังไงดีนะคุยกับคนเนี่ยเขาถึงจะติดใจในคำพูดของเรา นางก็ ชี้มงชี้ไม้ชี้มือระหว่างเราพักกันนะคะพักเบรกช่วงอาหารเช้าประมาณ ไม่ใช่ ใช่ ช่วงเบรกอาหารเช้าตอน9 โมงเช้านะคะพวกเราจะรวมตัวกันมาคุยกันข้างนอกนะคะ เพื่อนร่วมงานเขาก็จะดูดบุหรี่กันดื่มกาแฟ มือนี้ก็บุหรี่มือนี้ก็กาแฟนะคะแต่ยายดาวนี่ออกมายืนคุยกับเขาเฉยๆเพราะว่า ไม่เอาสักอย่างเพราะว่ากาแฟเรากินแก้วเดียวแล้วก็จบ ยันตอนเย็นนะคะ ทีนี้ฮีก็เริ่มพูดว่า ดาว เธอรู้ไหมเธอต้องทำ ตรงเนี้ย เธอต้องมาเริ่มทำงานตรงนี้ให้มันเสร็จนะตอน6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเด็กเขาจะไปใช้สถานที่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยขออนุญาตเว้าอีสานนะคะพี่น้อง นั่งมาสั่งสั่งสั่งนั่งแบบว่า นั่งบ่รู้จักใส่ คำเว้าหรือว่า ภาษาที่เว้ากับคนเนี่ยว่าให้มันนุ่มนวลหูนะคะ ว่าก่อนอื่นก็ต้องเว้านะ ฮัลโหลดาว ฉันได้ยินมาว่า ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ เธอควรจะทำแบบนี้ดีไหมเขาไม่พูดนะคะเขามาถึงเขาสั่งปั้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 งให้ยายดาวทำ เธอต้องทำแบบนี้นะ เธอต้องมาทำ6 โมงเช้า ถึง8 โมงเช้าแล้วเธอค่อยไปทำที่อื่นได้อะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ยายดาวก็เลยว่า โอ้ยยายดาวเนี่ยกับปากไวเลยค่ะพี่น้อง ยายดาวปากไว ถ้าว่าบ่ถูกต้อง ยายดาวสิบ่รับฟังแต่ว่าแรกๆปล่อยให้ฮี่น่ะ ปล่อยให้ฮี่เว้าไปก่อนว่าฮี่สิเว้าจั่งใด เพราะว่า ฮี่น่ะอยู่นำกันสองคน ฮี่แล้วก็อีกเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งกับภาษาเดียวกัน ยายดาวเพิงเพิ่นล่ะค่ะที่ว่าให้แปลภาษาให้แน่ว่าเขาเว้าอีหยังว่าฉันเว้าหยังไปก็ต้องแปล ก็ได้คนคนนี้ล่ะค่ะซอยแปลให้นะคะ ว่า เพื่อว่าคำเว้าคำจาของเพิ่นผู้นี้สิได้อ่อนลงนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนลงนิดนึง คนนี้ก็ล่ะค่ะซอยเพราะว่าคนนี้เพิ่นฮักยายดาวจ้ะเพิ่นฮักยายดาวหลายๆ เธอต้องทำแบบนี้แบบนี้นะว่าซั่นว่า เพราะว่า เจ้านายที่นี่สั่ง คือแบบว่า ที่ทำงานนะคะเจ้านายเพิ่นสั่ง เธอต้องทำแบบนี้แบบนี้เธอมาถึงต้องมาทำตรงนี้เลยนะ6 โมงเช้า จนถึง8 โมงเธอจะไปไหนค่อยไปยายดาววางในหูบ่ค่ะ ปล่อยเพิ่นเว้าแล้วซะก่อน เดี๋ยวมาฟังกันจ้ะเอาละค่ะมาฟังกันต่อพี่น้อง ยายดาวก็เลยว่า หลังจากที่ฮีสั่งแล้วยายดาวก็เลยว่าเดี๋ยว ฟังฉันสักนิดได้ไหมยายดาวก็เลยวางสิเนาะค่ะเนาะ ฉันจะไม่ทำงาน ก่อนที่เจ้านายจะสั่งเพราะว่าเจ้านายยายดาวคือหัวหน้าในฝ่ายทำงานนะคะ บ่แม่น ตัวอย่างเช่นตอนนี้ยายดาวเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนนะคะผอ.หรืออิหยังก็ตาม ที่เพิ่นจะสั่งงานยายดาวมา ยายดาวก็รับฟังแต่ว่า จะบ่ได้ฟังจากเพิ่นโดยตรง เพราะว่าเพิ่นสามารถคุยกับเพื่อนร่วมงานได้ว่าแนวใดแนวใดแต่ว่าเพื่อนร่วมงานมาสั่งเฮาโดยตรงมันบ่ได้แต่ยายดาวจะฟังจากเจ้านายอีกครั้งนึงนะคะว่าเจ้านายสั่งหยังมาเฮ็ดไปก็ได้เฮ็ด ยายดาวก็จั่งสิเฮ็ดจ้ะ ยายดาวก็เลยเว้ากับ เพื่อนร่วมงานผู้ชายคนนี้ว่า ก็ดีเหมือนกันนะที่เธอบอกฉันอย่างนี้ แต่ว่า <laughs> เสียใจด้วยนะ แต่ฉันจะไม่ทำตามเธอบอกยายดาววางสิค่ะ แต่ฉันจะรอคำสั่งเจ้านายอีกครั้งหนึ่งยายดาววางสิเนาะ เพิ่นก็รู้สึกโกรธเคืองนิดนึงแล้วก็เพื่อนร่วมงานคนนี้นะคะเพิ่นก็นั่งอยู่ข้างกันพวกเฮามาอยู่ข้างนอกกันคุยกันช่วงเบรกนะคะ ยายดาวก็เลยเว้าให้เพื่อนร่วมงานคนนี้ฟังว่า ฉันต้องรอฟัง เจ้านายสั่งก่อนฉันถึงจะทำตามเพราะว่าฉันจะไปข้ามไม่ได้เพิ่นก็เลยเว้าคนนี้ฟัง เพิ่นก็เลยเฮ็ดไหล่ยึกขึ้นจังซี่ว่าก็แล้วแต่เขาอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋า พ่อมื้อนี้อีกนะคะมื้อนี้วันอังคารเนาะค่ะเนาะ ยายดาวเฮ็ดคลิปแล้วอีกประมาณอีกชั่วโมงนึงยายดาวก็สิลงให้เบิ่ง มื้อนี้วันอังคาร เพิ่นก็มาเว้าให้ยายดาวอีกแล้วค่ะ เพิ่นมาว่าให้ยายดาว ว่า ยายดาวไปขโมยเอา อุปกรณ์ในการทำงานของเพิ่น ยายดาวเลยบอกคนคนนี้แหละค่ะที่เป็นล่ามให้ ภาษาเดียวกันขณะนั้นพวกเฮาวุ่นวายกัน 4-5 คนอยู่เนาะค่ะ เพื่อนร่วมงานคนนี้เพิ่นก็วุ่นวายกับผอ.อยู่ ยายดาวหลังจากผอ.ไปแล้วพวกเฮาเลยเว้ากันได้ฝาก คนนี้ว่าอธิบายให้เขาฟังหน่อยนะเป็นภาษาบ้านเธอว่า เขาจะไปจัดการอะไรกับ อุปกรณ์ของฉันก็แล้วแต่เพราะว่าฉันไม่ได้แตะต้องเลยเพราะว่าฉันพักร้อนฉันไม่ได้ไปทำงานเป็นเดือนใครจะเอาอะไรไปใครจะเอาอะไรมาใส่ใครจะเอาอะไร หนีฉันไม่รู้เรื่อง พอดีคนคนนี้ก็เลยช่วยว่าเขาไม่รู้เรื่องเพราะเรามาคุยกันแล้ว ดาวเขาไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาไปพักผ่อนเขาไป holiday เธอจะเอาอะไรกับเขามากมายแกว่าอย่างนี้เนาะค่ะ เพื่อนร่วมงานคนนี้ก็บอกว่าโอ้อย่าไปสนใจอะไรเลยอย่างเงี้ยนะ ปล่อยให้เขาพูดไปยายดาวเลยบอกว่ามันปล่อยไม่ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องงานของยายดาว ยายดาวต้องทำให้ถูกต้องเพราะว่าถ้าเพื่อนร่วมงานไม่ happy ยายดาวก็ไม่ happy ยายดาวต้องทำถูกต้องตามคำนองคองธรรมว่าฉันไปทำอะไรผิดกับเธอไหมฉันไปขโมยอะไรของเธอมาไหม มันต้องพูดกันตรงๆ เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปสนใจแกเลยอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ก็เลยโอเค นางก็มาสั่งนะคะเพื่อนร่วมงานที่ว่า มีปัญหากัน ฉันจะไปเอาอันนั้นอันนี้ เธอนั่นแหละไปเอาของฉันมาเราบอก ยายดาวไม่พูดกับเขานะคะวันนี้ ยายดาวพูดกับเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงที่เป็นประเทศเดียวกัน เพราะว่าเราเข้าใจกันเขาว่าเธออธิบายหน่อยว่า ฉันไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับอุปกรณ์การทำงานเลยเพราะว่า ฉันพักผ่อนที่บ้าน ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาจะไปเอาอะไรจะอะไรยังไงก็ช่าง มันเหลือจากเขาใช้น่ะฉันใช้ก็ได้ยายดาวว่าอย่างนี้เนาะ ยายดาวน่ะเฮ็ดให้ถืกใจเพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานหลายกว่าเจ้าของนะคะพี่น้องจ้า นั่นแหละค่ะพี่น้องจ้า ที่มาเว้าให้พี่น้องฟังมื้อนี้โอ้ยบ่เว้าบ่ได้ค่ะพี่น้อง ยายดาวมาถึงบ้าน ยายดาวมาถึงบ้านก่อนสิกินข้าว ยายดาวสิมาเว้าให้พี่น้องฟังซะก่อนว่า ความคิดยายดาวจักสิถูกหรือสิผิดนะคะพี่น้องฝาก เพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะหรือว่าอยู่เมืองไทยแต่ว่า การที่ยายดาวพูดแบบนี้ไปมันถูกต้องไหมนะคะแต่ยายดาวบอกถูกต้องนะคะเพราะว่า ยายดาวดูกฎหมายแล้วมันต้องมีการคุยกันเขามาสั่งเราไม่ได้ นะคะ มิฉะนั้นแล้ว การที่เรามาทำงานกับเพื่อนร่วมงานต่างชาติเราอย่าให้ใครเขาเอาเปรียบนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้ใครเขาเอาเปรียบนะคะคือเราต้องมองด้านความถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ เซเยสกับเขาทุกอย่างมันไม่ใช่นะคะ ก็ ฮีก็ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาคุยกัน ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะเจอหน้ากับนางจะยังไงอีกนะคะ เพราะว่า ก็หลังจากที่ว่ามีปัญหากันตั้งแต่คลิปแรกแล้ว หลังจากนั้นนางก็มีปฏิกิริยากับยายดาวดีอยู่ แกก็เริ่มกลัวๆแล้วก็ คุยกับเราดี เราก็ต่างเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ แต่ทีนี้นางมาเริ่มอีกเพราะว่านางไม่เข้าใจไงคะ นางมาสั่ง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  นางคิดว่ายายดาวเป็นคนที่ว่า โทษค่ะ เรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตน แกก็เลยคิดว่ายายดาวเนี่ย จะเป็นเหยื่อให้แก <laughs> ลากได้ตลอดมันไม่ใช่ เพราะว่า ยายดาว เนี่ย จะทำตามกฎ ของที่ทำงาน ถ้าไม่ถูกต้องยายดาวก็จะแย้งไปนะคะ ก็ ฝาก เพื่อนๆที่มาอยู่ต่างแดนนะคะ ถ้าโดนเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบ ก็เอาตัวอย่างยายดาวไปใช้นะคะ มีปัญหาอะไรโทรหาอาเบดเลดาหรือว่าหัวหน้าทีมนะคะ โทรหาหัวหน้าทีมเลย ถ้าเราทำถูกต้องแล้วทุกอย่างแล้ว เราอย่าไปกลัวค่ะ คนอื่นไม่สามารถสั่งงานเราได้นอกจาก หัวหน้าทีมนะคะ เราต้องฟังหัวหน้าทีม นะคะ คนคนนี้ มีความหมายสำหรับเรามากในหน้าที่การงานในต่างแดนนะคะ ดูสิคะเนี่ย ประตูนี่ยายดาวต้องเปิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่าง ถ้าบ่เปิดนะยายดาวต้องหนีพี่น้องไปปิดประตู เปิดประตูให้แมวนะคะ ตอนนี้เพิ่นนอนอยู่หันเห็นบ่ค่ะพี่น้องจ๋ายายดาวจะเอาให้เบิ่งค่ะ นอนเลยค่ะ นอนเฝ้ายายดาวค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นั่งนอนล่อแม่เมิดมื้อค่ะพี่น้องไอ้แม่เสื้อยังค่ะพี่น้องจ้าว่า นั่งเหมียว ถ้ายายดาวปิดประตูปั๊บเพิ่นก็สิออกไปขวดแป๊บปั๊บปั๊บปั๊บยายดาวก็บ่มีสมาธิในการสิคุยกับพี่น้องนะคะ <laughs> จังไดถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายดาวด้วยนะคะ แล้วก็ยายดาวก็ขอโทษหลายๆที่บ่ได้ลงคลิปค่ะ เพราะว่ายายดาวเริ่มงานวันแรกยายดาวก็เมื่อยกับงานนะคะ เพราะว่า มันมีหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า